อันนี้เป็นเรื่องของการลางาน
ค่ะ
ไปดูแลคนในครอบครัวที่ป่วย
ค่ะ
แล้วมันกลายเป็นประเด็นดราม่าขึ้นมาเมื่อมีผู้หญิงคนหนึ่งได้โพสต์แชทนะฮะบอกขอลางานจากเจ้านายไปดูแลแม่ที่ป่วยหนัก
ค่ะ
ปรากฏเจ้านายเนี่ยไม่ยอมให้ลางาน
ค่ะ
ไม่ยอมให้ลางานไม่พอนะครับสุดท้ายเธอมาแจ้งเจ้านายบอกว่ามันไม่ทันการแล้ว
อืม
แม่เธอเสียแล้ว
ค่ะ
ก็ขอลากลับบ้านไปจัดงานศพแม่ปรากฏคุณผู้ชมดูแชทนะฮะเจ้านายบอกว่างั้นลาออกไปเลยไหมล่ะ
ค่ะ อืม
หลายคนก็เลยเอามาแชร์แล้วก็ตั้งคำถามว่าโอ้โหนี่ความเห็นอกเห็นใจกัน
ค่ะ
ในฐานะเพื่อนมนุษย์เนี่ยไม่มีเลยหรือ
ใช่ โอ้โฮ ถูกวิพากษ์วิจารณ์เยอะนะ แล้วก็บางคน หลาย ๆ คนมาแชร์ประสบการณ์ของตัวเองเหมือนกัน แต่ก็มีบางท่านบอกว่า
อืม
อันนี้ก็อยากให้ฟังทุก ๆ ฝ่าย ให้มองหลาย ๆ มุมด้วย
ถูกต้องฮะเอาเป็นว่ามาฟังในมุมของผู้หญิงท่านนี้ก่อนนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ผู้หญิงท่านนี้ออกมาแชร์ประสบการณ์ถูกหัวหน้าให้เขียนใบลาออกเพราะว่าลาไปดูแลแม่ที่ป่วยนี่คือคุณพลอยครับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับคุณพลอยนะครับซึ่งคุณพลอยเนี่ยทำงานอยู่ที่โรงแรมแห่งหนึ่งในพื้นที่ปากช่องนครราชสีมาคุณพลอยก็เลยออกมาโพสต์ถามว่าแล้วฉันผิดอะไรไหมเรื่องแบบนี้พี่ควรเห็นใจหรือเข้าใจหรือเปล่าเกินไปไหมจากนั้นก็เป็นข้อความสนทนาเป็นแชทคุยกันระหว่างคุณพลอยกับหัวหน้างานแบบที่ผมเล่าไปเมื่อสักครู่ให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับ รายละเอียดเต็มๆคืออย่างนี้ก่อนหน้านั้นคุณพลอยเนี่ยทักไปขอลางานตอนแรกหัวหน้าเนี่ยให้ลาตามปกติก่อนนะ
ค่ะ
จนวันถัดมาคุณพลอยขอลางานต่อเพราะต้องไปดูแลแม่ที่ป่วยหนักแต่รอบนี้หัวหน้าไม่ให้ลาแล้วคาดว่าหัวหน้างานเนี่ยน่าจะตกลงกับคุณพลอยไว้หรือเปล่าว่าเฮ้ยกลับมาทำงานก่อนแล้วค่อยลาใหม่แต่คุณพลอยให้เหตุผลกับหัวหน้าว่าคุณแม่อาการหนักมากจริงๆแล้วสุดท้ายคุณผู้ชมฮะคุณพลอยก็มาแจ้งข่าวเศร้ากับหัวหน้า คือคุณแม่เสียแล้ว แต่แทนที่หัวหน้างานจะเป็นห่วงกลับถามว่าจะมาลาออกใช่ไหม นี่ฮะตามหน้าจอ เสร็จธุระแล้วค่อยเข้ามาเขียนใบลาออก คุณพลอยก็เลยบอกว่า เดี๋ยวจะมาเขียนใบลาออก นี่ได้ค่ะเห็นไหมฮะคุณผู้ชมหลังจากที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปหลายคนเข้าไปแสดงความเสียใจกับคุณพลอยนะฮะแล้วบางคนก็มาตำหนิติเตียนหัวหน้างานว่าทำไมไม่เห็นใจลูกน้องเลยนี่คือภาพคุณพลอยกับคุณแม่ตอนที่คุณแม่ยังมีชีวิตอยู่นะครับคุณผู้ชมครับเรื่องนี้ทนายรณรงค์แก้วเพชรครับได้ออกมาให้ข้อมูลบอกว่าตามพรบคุ้มครองแรงงานเนี่ยลูกจ้างสามารถลากิจได้อย่างต่ำสามวันต่อปีแต่การลากิจนั้นคือลูกจ้างต้องรอให้นายจ้างอนุญาตก่อนถึงจะลากิจได้ แต่หากลากิจโดยที่นายจ้างไม่อนุญาตจะให้ถือว่าขาดงาน ซึ่งลูกจ้างมีสิทธิ์ขาดงานติดต่อกันได้ไม่เกินสามวัน ถ้าหากมากกว่านั้นนายจ้างสามารถไล่ออกได้ แต่การให้เขียนใบลาออกนั้นเหมือนเป็นการบีบบังคับให้ลาออกอันนี้ทำไม่ได้ แต่อย่างไรก็ตามอันนี้ต้องฟังความให้ครบทุกด้าน
ค่ะ
ว่าฝั่งนายจ้างเนี่ยมีเหตุผลอะไรถึงไม่ให้ลางานซึ่งก็ต้องรอให้นายจ้างเนี่ยออกมาอธิบายเรื่องนี้ด้วยเช่นกันนะฮะลองฟังทนายรณรงค์แก้วเพชรอธิบายเพิ่มเติมครับ
น้องลาหนึ่งวันเพื่อพาแม่ไปหาหมอแล้วคุณแม่ตาย ก็เท่ากับน้องขาดงานแค่หนึ่งวัน จะไล่ออกไม่ได้ การให้เขียนใบลาออกเนี่ย เป็นการบีบบังคับลูกจ้าง ลูกจ้างก็ไม่ได้สมัครใจจะลาออกหรอกนั่นเรียกว่าเป็นการไล่ออก รถทัวร์ที่กำลังไปลงนายจ้าง ก็อยากให้ฟังนายจ้างอธิบายก่อน มันอาจจะมีเหตุผลบางเหตุผลก็ได้เช่นลูกจ้างคนนี้อาจจะชอบหยุดใบ เป็นต้นเราจะต้องดูเรื่องนี้กันต่อไป แต่อย่างไรก็ตาม ลากิจสามารถลาได้ไม่เกินสามเอ่ออย่างต่ำสามวันต่อปี แต่ต้องขอนายจ้างให้นายจ้างอนุมัติก่อน น้อง
อ่ะเพราะฉะนั้นย้ำนะก็คือสรุปแล้วเนี่ยลางานได้เนี่ยไม่น้อยกว่าสามวันต่อปีที่เป็นลากิจนะคะแต่ถ้าเกิดจะถึงขั้นแบบให้เขาออกจากงานเลยเนี่ยทนายรณรงค์บอกว่าดูจากกรณีนี้เนี่ยถ้าเขาเพิ่งลาแค่วันเดียวเนี่ยจะมาบังคับให้เขาเขียนใบลาออกเนี่ยไม่ได้
ครับ อืม
นะคะเอาทีนี้ทางคุณสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีแรงงานนะคะก็ได้สั่งให้กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วพร้อมให้ความเป็นธรรมกับทั้งฝั่งลูกจ้างและนายจ้างนะคะโดยเบื้องต้นพรบคุ้มครองแรงงานพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดมาตราสามสิบสี่ แก้ไขเพิ่มเติมเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง กำหนดให้ลูกจ้างมีสิทธิ์ลาเพื่อกิจธุระอันจำเป็นได้ก็เหมือนที่ทนายบอกแหละก็คือปีละไม่น้อยกว่าสามวันทำงานนะคะ
ครับ
และให้นายจ้างเนี่ยจ่ายค่าจ้างให้ลูกจ้างในวันลากิจด้วยนะคะคือสามวันนั้นเขาต้องได้ตังค์
อืม
เพื่อกิจธุระอันจำเป็นเท่ากับค่าจ้างในวันทำงานตลอดระยะเวลาที่ลาแต่ไม่เกินสามวันทำงานเนื่องจากการลากิจธุระอันจำเป็นเนี่ยเป็นสิทธิพื้นฐานที่กฎหมายคุ้มครองแรงงานกำหนดสิทธิ์ให้ลูกจ้างทุกประเภทนั้นสามารถที่จะ
อืม
ลากิจได้นะคะ
ครับ เดี๋ยวต้องรอตรวจสอบจากฝั่งของนายจ้างนะฮะ ถ้าเกิดว่านายจ้างดูข่าวแล้วมีอะไรอยากจะชี้แจงในอีกมุมหนึ่งนะที่มันมากกว่าในแชทเนี่ยก็ติดต่อสำนักข่าววันนิวส์ของเรามาได้เช่นกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ดูละคร ซีรีส์ซิทคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป oneD.